เพนกวินตัวเล็กเพนกวินตัวเล็กใช่ไหม ใช่เพนกวินตัวเล็กไหม
เอ้ยผู้ใดได้ย่างขายเหียนให้เจะฟ้าของแล้วนั่น
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ใช่ไหมเพนกวินตัวเล็กเหรอ
เหมือนน้องเลยเห็นไหม
ใช่เพนกวินตัวเล็กไหม
ใช่
ตัวเล็กตัวเล็ก
เขาบอกให้กินหน่อยแป๊บ
ไปไหนตัวเล็ก
ไม่ใช่เราจะวิ่ง
เราเพนกวินเหรอ
ในในจุดแรกจุดต่อไปก็มีไผลงก่อนนี่ไม่ใช่เกี่ยวก่อน
ตอนเข้ามาเขาก็ลงจุดแรก
เสียงานพ่อแล้วบางสิ่ง
ต้องยืน มันไม่
เอาให้ลงจุดเมื่อกี้เขาบอก
ไม่เห็น
รอบก่อนมัน
มันกำลังขโมยอาหารเต่า มันมองหาเต่าว่าเต่าอยู่ไหน
ผสมพันธุ์กันแล้ว
กระรอกมันมากระโลกกระรอกมาขโมยอาหารเต่า กระรอกมาขโมยอาหารเต่า
ไปเดอะแมน
ไปไปไป
ผู้พ่อครับคืออะไรอ่ะ ทำไมมันหนู
นู่นนู่นนู่น
จะไปไหน
พ่อหนูเลยปั่นมันกิน
ใหญ่เลย ย่ากลัว ย่าแดงไม่กล้าดูนะเนี่ยย่าแดงกลัว
เล่นอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะ
เอออยู่ไกลๆต้อง
มีก็มีในน้ำก็มีค่ะ มันไม่กลัว
อันตัวนี้มัน
ตัวมันใหญ่
มันนอน
ตัวตัวเท่าทีเลย
มันกำลังใหญ่กว่าน้ำผึ้งอีกน้ำผึ้งกินเด็กเข้าไปคนหนึ่งนะใช่ไหม
ดื้อนะโยนให้งูกินเลย มือไม่
ตัวใหญ่ไหมสู้ปังปัง กินอะไรเข้าไปเนี่ย
ตัวผู้ตัวแมวว่า
คนลุกตู่นี่ออก ท้องพี่หรอไม่ต้องไป
บ่อจระเข้ เรียบร้อยเลยนั่นน่ะ
เห็นไหมน่ะเห็นไหมนอนอยู่น่ะ เห็นไหม
โอ้จระเข้
ลงไปไหม ไปถ่ายไหม ไปถ่ายไหม
ตอนนี้เราพาคุณเทนมาหาเพื่อนแล้วครับ
ปันกลับไปหาเพื่อนดีปัน
ตอนแรกหันหน้ามาหา มันหันหลังกิน
กินกล้วย
เลื่อนกินอะไร
กินกล้วย
เดี๋ยว
อันนี้ดูไหนล่ะ กินกล้วยใหญ่
อร่อยไหม ลิงอร่อยไหมถามลิงชิ ไม่สนใจเลยหันหลังกินอย่างเดียว มีมารยาทการหันหลังกินนะ โอ้คันนี้ว่างเป็นขบวนเลยเราไม่ทันเลย ไม่เดินไปแล้วนะ
แล้วก็มีบัตรมีตั๋วรถไฟเชิญค่ะ
ลุงบอกแค่
ลง เด็กอีดหมด
ค่ะรบกวนนักเที่ยวคนใหม่โชว์ตั๋วรถไฟนิดนึงนะคะโชว์บัตรโชว์ตั๋วนิดนึงค่ะ
เฮ้ยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
ขอบคุณค่ะ
เห็นมั้ยนะ
มีบัตรมีตั๋วเชิญค่ะ
สายใหญ่
บัตรแล้วเราจะรถนะคะ
ดูสีสวยปลาลิงโกปลาลิงโก
ป๊าป๊ามีที่ท่าหา
ชิงช้า
ด้วย
จอยเนาะสั่งกันมันด่วน
ดูช้างใหญ่ ช้างแอฟริกา
กินของแล้ว
มีสองตัว
อย่าดึง อย่าดึงดูมันก่อนนี่
แม่กระดิ่งครับลูกกระโดดย่างเดียว
กลัวขาวบอก
สิบห้าไป
คนบรรลุกลัวขาว เพราะว่าสนใจไปแน่สนใจไปแน่ น่ารักอ่ะ ชอบตัวที่นอนอ่ะ น่ารัก
อ่ะตัวเล็กอิ่มแล้วตัวเล็ก
ไปอุ้มเอาไป
ตัวเล็กอิ่มแล้ว
มันจะกระโดดขึ้นไป
ไงรถ ไงรถ
พี่จะไปหาปลา
นี่เมียวมอง
ยีราฟกิน อร่อยไหมยีราฟ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันดีดใส่นะ
อะไรอยากได้อะไรนะ
หันมาก่อน
เดินมาให้มา
มันดูไปเลยเราใส่ยีราฟ
นี่นี่ทางนี้
แรง
จับหัวได้ปะ
เรียบ
เพื่อ
เขาแพงตู่เขาดิ
ให้คอยจับหัวได้ปะ
เขาแพงเอง
ไม่จับไม่จับไม่
เขาบ่ให้จับ เขาแพงตู่เขาขึ้นอย่างนี้
เขาไม่จับ
คอยคอเขาจับแล้วเขาบ่ให้จับ
ไม่จับ
ไม่ให้จับเขาไม่ให้จับตัวเขาเลยสัญชาตญาณเขาไม่ให้จับ อืมเขาบ่ขนาดมีอาหารเขายังไม่จับนะ
ดูต้องดูไปเลยรวบเลย
เฮ้ย ไปแล้ว
หมดแล้วไปแล้วสิรู้หมดแล้ว
เอามีนกนกยุง
ระวังอย่าขี่กวางนะลูกเอ้ย เฮียนเฮียนแท่นน้องๆด้วย เบิ่งขี่เด้อ เปื่อยไหมลูกเขาเปื่อยไหม
ไหน
แก้มน้อง
เขาเปื่อย
มีรถใหญ่ผ่านมาเลย
กินน่ะอันนี้มากินมา
เขาเป็น โรคของสัตว์เขามีเขาเป็น เขาเป็นเปื่อย
สิงโตกำลังนอนพักผ่อน
ตาสองที
ฮะไม่เห็นมาแล้ว
พี่น้องอยากให้ก่อน
นี่ไม่เอาอยากดูต่อ ของตัว
พุงอย่างเยอะ ดูพุงโคตรใหญ่
อุ้งเท้าแมว
เอาลงมา